สวัสดีครับ ผมเพชรพารวยนะครับเนาะ เห็นมาตามเลขยายน้อยเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 1 มิถุนา 64 เนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาไปรับเข้าไปส้นน้ำกันเนาะครับเนาะ ว่ายายน้อยสิให้เลขไหนงวดนี้เนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ
ว่านี่ปาดเสียใหม่ๆ อยู่ ว่านยังมาแล่นขอเพิ่นแล้วเลยขอแตะมือสำหรับมันก็เลยปาดตัวเลขให้ดี
หมานอยู่บ่
โอ้ย จะแม่นเสียดายเลข เลขกันกับอ้วนเลย 97 กับ 24
โอ้
เอาน้อยๆ
มันบอกติ
เออ มันบอก ซื้อแล้วถ้าเอาบ่กลับให้
เอ้า มันว่าซื้อโลกเนาะ อาจารย์
เดี๋ยวถ่าแป๊บหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม
ผู้ไหนได้ 30,000 พุ่นน่ะ อ่อนนี่นี่ มันก็เป็นหยังหรอกเนาะ
โอ้
เลขอัน เอามาอันนี้เลขลูกสาวใช่ไหมเนี่ย นี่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 
เลขลูกสาวก็มาแล้ว
เออ นี่
เลขลูกสาว
เออ นี่
อ๋อ
มาแต่พู้นจะได้ 3 มื้อ จะได้ 3 มื้อพุ่น หัดมาเอาไปแล้วเรียกกับอีหมด
โอ้ เอาอัน
หมดมาก่อน
อันซุ่มนี่เด้สัน เรียกว่าอันนี้เลขฝันบ่นี่
เลขฝัน
โอ้ เลขฝัน
ว่าสวัสดีเอฟซีทุกคน
ครับ
อัน บ่ถืกก็สู้ต่อไปตัวเฮามา
<laughs> สู้ไปเรื่อยดอก
สู้ไปเรื่อยๆ ตัว
งวดนี้บ่ถืกก็งวดหน้าแล้ว
แม่น เหมือนยายน้อยฝันว่าจังซี่ งวดนี้ โอ้ ฝันว่า มีคนมาถามหาว่า ไสผู้ใดชื่อว่ายายน้อยว่าซั่น
โอ้
เออ มาเอิ้นหาอยู่สี่แยกนี่ล่ะ เฮาก็เลยออกไปได้ยินเสียงเขาเจ้าเว้า ออกไปเลย เลยละมาเอิ้นหาว่าซั่น ก็เลยว่า อัน เขาว่าเจ้าเก่งนับเลขแถวมานี่ก็น่าว่าซั่น มานับเลขให้ฟังมึงก็น่าว่าซั่น อันเขาว่า บัดมาฮอดปุ๊บแล้ว จับเรามือปิดตา ปิดตาสองข้างให้นับเลข พายางไปเอานับเบิ่งดู บันไดมีอยู่สามขั้นเด้อ มีอยู่สามแถว แถวหนึ่งสูง สองแถวหนึ่งต่ำ ซ้ายขวาบ่ท่อกัน โอ้ เขาว่า บันไดนั่นน่ะ
บันไดติ
เออ บัดยายน้อยก็เลยนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถืกเขาว่า เออ ข้างซ้ายมีหกขั้น เอานับข้างขวาว่าซั่น ข้างขวายายน้อยก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฮอดเจ็ดเขาว่าถืก บาดนี้นับอีก อันที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันว่าถืก มันว่า
อ๋อ อันนี้อันเลขความฝันนี่ติ
ก็เลยเป็นนี่แหละนี่เลยเป็น
โอ้เลขความฝัน
687นี่
โอ้
บัดนี้เป็นหยังก็มี
6687
05ว่ามือนี่ปิดตาน้อยตากลมๆเฮาเรียกว่าตีใส่05 เดี๋ยวนี้
โอ้ ตีใส่ 05ติ
05กับ15เฮาว่า นี่15นำเด้อ FC นี่
โอ้
มันสิตามเฮางวดนี่ล่ะนี่ นี่
ต้นลำไยครับต้นบักไฟหวานครับมีกันหลากหลายสายพันธุ์ครับ
อันนี้เลขบักเขือว่าเราจะเห็น8 4
โอ้เลขบักเขียเห็นอัน
เอาไว้นั่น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  นั่น
โอ้เลขบักเขีย
8 งามก็ยังเหลียวไปเห็น8เลยนั่น
846ติ
8 4 6ตัวยังเอา8นะแม่หน่อยเห็นตัวเดียวเท่านั้น
โอ้ โอ้อันโอ้บักเขียปาดแล้ว
ปาดแล้วนี่เห็นว่า8พระนี่พระเป็นพระรวย นี่ตัวเบิ้งจังหนึ่งคือเป็น51นี่851ยายน้อยคิดดอกว่าแต่ว่านี่เขียนตามเพิ่นซื่อๆผู้เพิ่นเห็นตอนปาดไม่นี่เลข8เป็นไงหนึ่งนี่
อืม
เห็นไหม
โอ้ เอาตามเขาเจ้าเห็นตามเพิ่นเห็นเนาะ
แต่ว่า FC สิซื้อตัวใดก็ซื้อเลยนี่ นี่8ตัวใหญ่หนึ่ง ก็เขียวมันหัวตะใหญ่เลยขอพระน้องวันพานั่นล่ะขอไว้แต่ว่าก็หัวตะพานี่
หัวตะพาติ
นี่ 8อันนี้8นี่1แต่ยายหน่อยว่า8 1ยายหน่อยว่าผู้เดียวคิดในใจดอก
อืม อันนี้เด้อันนี้ก็ตัวนี้บ่แม่นบ่นี่
ตัวของเพิ่นเห็นนั่นล่ะ
846นี่
846อัน ไปให้เพิ่นเบิ่งนั่นนะเพิ่นว่าโอ๊ยจังได๋ก็846นี่เพิ่นว่าเป็นสีหน่อยๆนี่
อืม
เพิ่นว่า
846
แต่ว่าบ่แม่น แต่เพิ่นว่าก็ว่าตามเพิ่นว่าเจ้าของก็เสียมันว่า8 1 8
อันนี้เลขฝันเนาะนี่เนาะ
เลข
เลขฝัน687นี่ กับ05กับ15
อืม
อันนี้เลขอันนี้บนนี่ก็อันนี้บนก็05ให้กันตัวซั่น
05
บนก็05 75 35 25
98
อันนี้เป็นล่างหรือเป็นบนนี่
ล่าง
อ๋อนี่เป็นเลขล่าง เลขล่างอัน89 73 59
48
8 84 มันก็ตรงกันต้นกับอัน
84 เรียกว่าเคีย
เลขบักเขีย ก็ซ้ำเลขตัวเดียวกันคือเก่าเนาะ
นี่ ส้มคอเน้น กับส้มคอหนัก
อันตัวเน้นนี่คือ89อ่ะ89กับ05 อ๋อตัวเน้น89กับ05
เท่านั้น
ต้นบักม่วงเปรี้ยวต้นบักม่วงมันครับ ต้นบักม่วงโชคอนันต์ครับต้นบักม่วงตาล
จะเรียกลูกสาวให้เด้อ เรียกลูก
แต่ว่างวดมื้อนึงหั่นบ่หมานบ่ บ่ได้ฝันเกี่ยวรถบ่ คือเห็นนั่นทะเบียนรถอยู่
เอ้ย ฝันลูกฝันอยู่เกาหลีเขาถึก 100,000
ได้ 100,000 ก็ดีตัวนี้ ได้เป็นแสน
บ่บอกแม่ แต่ว่าซื้อแล้ว คันบอกแม่ติ ห้วย นำมาเบิดมีแล้วเนาะ
ลูกฝันเกี่ยวรถติ เขาก็ไปเหน็บเอาซะนะ เขาก็ได้ แต่ว่าได้เป็นแสนติ
ได้เป็นแสนน่ะ บัดนี้ฝันว่าเขาลักรถไป ว่ามันสิลักไปขายรถ ลักเอาไปแห่ คือเขาแห่พระ แห่ไปบวชนี่ คนย่างสุบลุบสุบลุบเต้น มันก็บ่บอกกูว่าซั่นดอก ยายน้อยว่า บ่บอกซื่อๆ เนี่ย สั่งซื้อหลายเลย ว้าย หมดคักหมดเงิน
อันนั้นว่ามันเลขเข้าสามตัวหั่นบ่
เข้าสามตัว
ทะเบียนรถนั่นน่ะ
579
579 เข้าตรงๆ เลยตอน
เข้าตรงๆ
เลข
ว่ายายน้อย เมื่อคืนยายน้อยฝันว่าไปลักเอาซี้นเขามากำใส่มือ
อันเมื่อคืนนี่บ่ โอ้ย สิบ่โชคหมานอยู่บ่
สิบ่ได้อยู่บ่งวดนี้ยายน้อยว่าบ่พลาด
เออ งวดนี้สิหมานอยู่ดอกงวดนี้ คันฝันว่าเขาเอาซี้นมาให้มันสิได้เด้
ไปลักเอาของเขาพร้อมได้อยู่นี่
เออ
ไปแลกไปจักสิไปหยัง ไปนั่งพิงกันกับเขา เจ้าของรถเขาน่ะไปพิงกัน พิงกันกับเขาจังซี่ล่ะ บาดนี้รถเมียเขามาด่าว่าเป็นกันกับผัวเขา บ่แม่น อย่ามาเว้า เถียงสู้เขา คนหลายๆ เถียงสู้เขาเนาะ
บ่ได้ขี่รถลงน้ำตัว
บ่ บ่ได้ขี่รถลงน้ำ
เออ คันขี่รถคันลงน้ำนั้นมันบ่หมาน
แม่
<laughs> มันบ่หมาน โอ้ อันเคยฝันสองเที่ยเด้ กับขี่รถกับไปลงน้ำบ่หมานเลย
แต่ว่าไอ้น้อยก็บ่เห็นมาว่าซั่น จมหาอยู่ หมู่เขาก็มาเอาเลขเบิดแล้วว่าซั่น
นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขยายน้อยเนาะครับเนาะ 05 75 35 25 เนาะครับท่านผู้ชม บนเนาะครับเนาะ เลขสามตัวก็มี 687 846 เนาะครับท่านผู้ชม มาในเลขล่างก็มี 89 73 59 84 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขยายน้อยเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเบิ่งเนาะครับเนาะ มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ ของหมู่นี้บ่แน่บ่นอนเนาะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมโชคหมานสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ งวดวันที่ 1 มิถุนา 64 เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เพชรพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ